วยเซ็กซี่แข็งแรงขนาดเนี้ย
ทำไม
ไปเปิดนมให้คนที่อังกฤษดู
ลูก
จู่หูแรงมากนะคะจู่หัวหน้าติดคุกมากเลยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ชาไปเรียนที่อังกฤษมาค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งค่ะชาก็เดินเดินช้อปปิ้งช้อปปิ้งอยู่ชาได้ยินเสียง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในตัวของเราแล้วชาก็ก้มลงไปดู มันคือผึ้งอยู่ในเสื้อ
บินเข้าไปในเสื้อเราเหรอ
บินเข้าไปในเสื้อค่ะ แล้วก็อยู่ตรงบริเวณเสื้อในของเรา
เออ
แล้วชาก็
เต้นแต่ก็เต้นเลยตอนนั้นก็ได้คอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์
เต้น ก็เต้น เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชากลัวที่สุดในชีวิตก็คือผึ้งแล้วชาก็เลยพยายามเอาออกแล้วมันก็น่าจะต่อยไปแล้ว
อ๋อเขาอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันอยู่ในที่แคบ
แคบก็เลยบุ้งอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็แล้วใช่มันแคบเพราะใหญ่ไงฉันจะบีบเธอ ให้เธอตาย
อาจจะยัง
อ๋ออาจจะยัง
นะคะ
แล้วก็ไปหาหมอลูกก็เปิดเลยเหรอ
แล้วชาก็ไปหา ยังไม่เปิดค่ะ แล้วก็อ๋อหนูโดนผึ้งต่อยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็อ๋อครับครับตรงไหน
อืม
ก็ชี้
ตรงหน้าอกค่ะ
ตรงนี้เลย แล้วเขาก็เชิญเข้าห้องครับ
ค่ะ เออ
ไปดึงด้วยตัวเอง <laughs> แล้วเป็นสภาพจะดึงเหล็กในด้วยตัวเอง
แป๊บนึงนะ ไปหาหมอทำไม
<laughs> เหมือนเขาก็บอกว่าแบบเขาเปิดให้เขาทำให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบเป็นแค่โรงพยาบาลเล็ก ๆ เขาก็บอกว่าแบบแค่ดึงออกมา ไม่ยากฉันก็ พอออกมาเขาก็ให้ยามาตัวหนึ่งที่เป็นรูปผึ้งตัวนั้นอะแปะอยู่ แล้วเขาบอกคนที่นี่โดนต่อยประจำ
เหรอโอ้ที่อังกฤษเหรอ
ที่อังกฤษค่ะ
ทำไมถึงกลัวผึ้งถามก่อน
เพราะว่าเคยเหยียบที่ผึ้งแล้วมันก็ต่อยที่เท้าค่ะ แล้วก็เฮ้อร้องไห้ถ้าได้ยินเสียงไม่ได้เลยฉันต้องปิดหูแบบ
อ๋อ ไม่ได้เลย